PCX ตัว 125 นะครับ อันนี้ผมซ่อมจอไมล์นะครับ จอไมล์ก็คือไม่ชัดจอไมล์ ตัวเลขเลือนลางนะครับ หรือไม่ก็คือ ตัวเคลือบหน้าจอของเขามีปัญหา ก็คือทำให้มองไม่ชัดมองไม่เห็นนะครับ ก็ การรื้อจอ ถ้าด้วยช่างด้วยกันนะครับ ก็จะมองออกว่าอ๋อก็คือรื้อประมาณนี้นะครับ ก็คือรื้อ ออกมาประมาณนี้ก็สามารถมองเห็นได้ ก็สามารถเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปแทนที่ได้นะครับ แทนที่หน้าจอนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คือ มาคุยกันเรื่องการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ หน้าจอ ตัววัดน้ำมันนะครับผม ของ PCX 125 ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ก็จะอธิบายไม่เยอะนะครับ ก็คือจะอธิบายตามที่มองเห็นนี่นะครับ ว่า ถอดประมาณไหน สำหรับช่างก็จะดูออกว่า สามารถถอดประมาณไหนได้นะครับ ก็คือถอดเป็นชิ้นประมาณนี้ ก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะครับผม ดูนะฮะ ตัว 125 นะครับ PCX 125 นี่ให้ดูคร่าวๆ อันนี้ผมมีจอใหม่ เปลี่ยนเข้าไปแทนที่นะครับ จอใหม่ จากเดิมก็จะประมาณนี้ ปิดอยู่อย่างนี้นะครับ ถอดออกประมาณนี้ โอเคครับ